ป้างคอมสารคดีสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับทุกๆท่าน คลิปนี้ป้างคอมสารคดี เสนอรายการหนังสือเสียง พระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ วงเล็บตามประกาศประธานสภาผู้แทนราษฎร ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อาทิตย์ทิพย์อาภา เจ้าพระยายมราช เจ้าพระยาพิชเยนทรโยธิน ตราไว้ณวันที่ สามสิบ กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นปีที่สองในรัชกาลปัจจุบัน โดยที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติว่าสมควรวางวิธีการจดทะเบียนครอบครัวตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บับ ห้า จึงมีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภาผู้แทนราษฎรดังต่อไปนี้ มาตราหนึ่ง พระราชบัญญัตินี้ให้เรียกว่าพระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตราสอง ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นต้นไป มาตราสาม ในพระราชบัญญัตินี้ หนึ่ง นายทะเบียนหมายความว่าเจ้าพนักงานซึ่งรัฐมนตรีผู้มีหน้าที่รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ได้แต่งตั้งขึ้น สอง การจดทะเบียนหมายความว่าการจดข้อความลงในทะเบียนเพื่อความสมบูรณ์ตามกฎหมาย สาม การบันทึกหมายความว่าการจดข้อความลงในทะเบียนเพื่อเป็นหลักฐานในการพิสูจน์ มาตราสี่ บุคคลที่จะเป็นพยานตามพระราชบัญญัตินี้ไม่ได้คือ หนึ่ง บุคคลซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ สอง บุคคลวิกลจริตหรือบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ สาม บุคคลที่หูหนวกเป็นใบ้หรือจักษุบอดทั้งสองข้าง มาตราห้า การจดทะเบียนตามพระราชบัญญัตินี้จะทำที่สำนักทะเบียนแห่งใดๆ ดังที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงก็ได้ ในกรณีที่มีการจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องถึงกันมากกว่าแห่งหนึ่ง ให้หมายเหตุในทะเบียนต่างๆถึงการเกี่ยวข้องนั้นๆดังที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ให้ใช้บทบัญญัติในวรรคก่อนนี้บังคับตลอดถึงการบันทึกด้วย มาตราหก ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติมาตราสิบสี่คำร้องขอจดทะเบียนต้องทำเป็นหนังสือตามแบบที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง เมื่อนายทะเบียนรับจดทะเบียนผู้ร้องต้องลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญในทะเบียนต่อหน้านายทะเบียนและต่อหน้าพยานสองคนซึ่งต้องลงลายมือชื่อไว้ในทะเบียน ในขณะนั้นด้วย แต่ถ้าผู้ร้องไม่สามารถลงลายมือชื่อได้โดยวิธีหนึ่งวิธีใด ให้นายทะเบียนหมายเหตุไว้ในทะเบียน โดยเฉพาะการจดทะเบียนสมรส นอกจากจะปฏิบัติตามความในวรรคก่อน ถ้าท้องที่ใดข้าหลวงประจำจังหวัดเห็นสมควรจะประกาศโดยอนุมัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยอมให้ยื่นคำร้องขอจดทะเบียนสมรส ต่อกำนันท้องที่ที่ชายหรือหญิงฝ่ายใด หรือทั้งสองฝ่ายมีถิ่นที่อยู่ก็ได้ คำร้องเช่นว่านี้ ต้องมีลายมือชื่อของผู้ร้องและพยานสองคน ลงต่อหน้ากำนันแต่พยานคนหนึ่งนั้น ต้องเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองซึ่งมีตำแหน่งตั้งแต่ชั้นผู้ใหญ่บ้านขึ้นไป หรือนายตำรวจซึ่งมียศตั้งแต่ชั้นนายร้อยตำรวจตรีขึ้นไป หรือหัวหน้าสถานีตำรวจหรือผู้แทนราษฎรเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกสภาจังหวัดหรือทนายความ เมื่อได้รับคำร้องโดยถูกต้องแล้วให้กำนันส่งคำร้องนั้นต่อไปยังนายทะเบียนโดยเร็วเพื่อพิจารณารับจดทะเบียน ในการจดทะเบียนนี้ให้นายทะเบียนลงชื่อผู้ร้องและพยานในทะเบียน ถือเป็นแทนการลงลายมือชื่อและให้ถือว่าการสมรสได้สมบูรณ์แต่วันที่กำนันรับคำร้องนั้น มาตราเจ็ดรายการที่ลงไว้ในทะเบียนนั้นให้นายทะเบียนลงวันเดือนปีและลายมือชื่อนายทะเบียนไว้เป็นสำคัญมาตราแปดเมื่อได้รับจดทะเบียนสมรสหรือหย่าโดยความยินยอมนายทะเบียนต้องออกใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนนั้นมอบให้ฝ่ายละฉบับโดยไม่เรียกค่าธรรมเนียม มาตราเก้า ผู้มีส่วนได้เสียจะขอดูทะเบียนได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่ถ้าขอสำเนารายการในทะเบียนซึ่งนายทะเบียนรับรองต้องเสียค่าธรรมเนียมตามอัตราที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง มาตราสิบ เมื่อมีการร้องขอให้จดทะเบียนสมรสแล้วให้นายทะเบียนรับจดทะเบียนสมรสให้การจดทะเบียนสมรสนั้นจะขอให้นายทะเบียนไปทำนอกสำนักทะเบียนก็ได้แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามอัตราที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง มาตราสิบเอ็ดถ้าบุคคลใดได้รับอนุญาตให้สมรสได้โดยคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลให้ยื่นสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่รับรองว่าถูกต้องแล้วนั้นต่อนายทะเบียนในเมื่อร้องขอจดทะเบียน มาตราสิบสองถ้าผู้ที่จะพึงให้ความยินยอม ได้ให้ความยินยอมโดยทำเป็นหนังสือตามบทบัญญัติแห่งมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด วงเล็บสองแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ให้ผู้ร้องขอนำหนังสือนั้นยื่นต่อนายทะเบียนเพื่อบันทึกในทะเบียนขณะจดทะเบียนสมรส ถ้าผู้ที่จะพึงให้ความยินยอมได้ให้ความยินยอมด้วยวาจาต่อหน้าพยานตามบทบัญญัติแห่งมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด วงเล็บสามแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ให้ผู้ร้องขอนำพยานนั้นไปให้ถ้อยคำต่อนายทะเบียนถ้อยคำซึ่งพยานให้ไว้นั้นให้นายทะเบียนจดลงไว้ แล้วให้พยานลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ มาตราสิบสาม ห้ามมิให้นายทะเบียนจดทะเบียนสมรสเมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนว่าการมิได้เป็นไปตามเงื่อนไขแห่งมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก และมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตราสิบสี่ เมื่อชายหรือหญิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในอันตรายใกล้ความตายและโดยพฤติการที่เป็นอยู่นายทะเบียนไม่สามารถจะไปจดทะเบียนให้ได้และผู้ใกล้ความตายจะทำคำร้องตามแบบก็ไม่ได้ผู้นั้นจะร้องขอจดทะเบียนสมรสด้วยวาจาหรือด้วยกริยาก็ได้ แต่ต้องร้องต่อพนักงานฝ่ายปกครองซึ่งมีตำแหน่งตั้งแต่ชั้นกำนันขึ้นไปหรือต่อนายตำรวจซึ่งมียศตั้งแต่นายร้อยตำรวจตรีขึ้นไป หรือหัวหน้าสถานีตำรวจหรือต่อบุคคลซึ่งเป็นพยานได้ตามพระราชบัญญัตินี้ อย่างน้อยสองคนซึ่งอยู่พร้อมกัน ถ้าชายหรือหญิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายตาย ให้ผู้ที่ได้รับคำร้องขอจดทะเบียนตามความในวรรคก่อนพร้อมด้วยชายหรือหญิงที่ยังคงมีชีวิตอยู่ถ้าหากมี ไปแสดงตนต่อนายทะเบียนโดยไม่ชักช้า เพื่อให้ถ้อยคำแสดงพฤติการแห่งการร้องขอแล้วขอจดทะเบียนสมรส ถ้ากรณีดังกล่าวในวรรคต้นเกิดในเรือเดินทะเลระหว่างเดินทางจะร้องต่อนายเรือเสมือนเป็นเจ้าพนักงานดังกล่าวในวรรคต้นก็ได้และให้นำบทบัญญัติในวรรคสอง มาบังคับโดยอนุโลม มาตราสิบห้า ถ้านายทะเบียนไม่ยอมรับจดทะเบียนสมรสผู้มีส่วนได้เสียจะยื่นคำร้องต่อศาลก็ได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาล เมื่อศาลไต่สวนได้ความว่าการได้เป็นไปตามเงื่อนไขแห่งกฎหมายครบถ้วนแล้วก็ให้ศาลมีคำสั่งไปให้รับจดทะเบียน มาตราสิบหกเมื่อศาลได้พิพากษาให้เพิกถอนการสมรสหรือให้หย่ากันแล้วผู้มีส่วนได้เสียจะขอให้นายทะเบียนบันทึกไว้ในทะเบียนก็ได้แต่ต้องยื่นสำเนาคำพิพากษาอันถึงที่สุดที่รับรองว่าถูกต้องแล้วต่อนายทะเบียน มาตราสิบเจ็ด ถ้าการใดๆอันเกี่ยวกับฐานะแห่งครอบครัว ได้ทำขึ้นในต่างประเทศตามแบบที่กฎหมายแห่งประเทศที่ทำขึ้นนั้นบัญญัติไว้ผู้มีส่วนได้เสียจะขอให้บันทึกในประเทศสยามก็ได้แต่ต้องยื่นเอกสารอันเป็นหลักฐานแห่งการนั้นโดยมีคำรับรองถูกต้องพร้อมกับคำแปลภาษาไทย ซึ่งฝ่ายนั้นต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ถ้าการดังกล่าวแล้วได้ทำขึ้นในต่างประเทศตามแบบที่กฎหมายสยามบัญญัติไว้ ให้เจ้าพนักงานทูตหรือกงสุลสยามส่งสำเนาทะเบียนหรือบันทึกซึ่งได้รับรองถูกต้องแล้วไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อส่งต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยมาตราสิบแปดการจดทะเบียนการหย่าโดยความยินยอมนั้น ให้นายทะเบียนรับจดต่อเมื่อสามีและภริยาร้องขอและได้นำหนังสือตามที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วรรคสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาแสดงต่อนายทะเบียนด้วย มาตราสิบเก้าในกรณีที่บิดามาขอจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายถ้าเด็กและมารดาเด็กอยู่ในฐานะให้ความยินยอมได้และได้มาให้ความยินยอมด้วยตนเองแล้วก็ให้นายทะเบียนรับจดทะเบียนถ้าเด็กและมารดาเด็กคนหนึ่งคนใดหรือทั้งสองคนไม่มาให้ความยินยอมด้วยตนเอง ให้นายทะเบียนมีหนังสือสอบถามไปยังผู้ที่ไม่มาว่าจะให้ความยินยอมหรือไม่เมื่อนายทะเบียนได้รับหนังสือแจ้งความยินยอมจากบุคคลดังกล่าว หรือบุคคลดังกล่าวได้มาให้ความยินยอมด้วยตนเองแล้วก็ให้นายทะเบียนรับจดทะเบียนแต่ถ้านายทะเบียนไม่ได้รับแจ้งความยินยอมภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ให้นายทะเบียนแจ้งให้ผู้ขอจดทะเบียนทราบถึงเหตุที่ไม่อาจรับจดทะเบียนได้โดยไม่ชักช้า บิดาจะร้องขอให้นายทะเบียนไปจดทะเบียนนอกสำนักทะเบียนก็ได้แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา ยี่สิบ เมื่อศาลได้พิพากษาว่าผู้ใดเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายแล้วผู้มีส่วนได้เสียจะยื่นสำเนาคำพิพากษาอันถึงที่สุดซึ่งรับรองถูกต้องแล้วมาให้บันทึกในทะเบียนก็ได้ มาตรา ยี่สิบเอ็ด เมื่อมีการเพิกถอนการรับรองบุตรให้นำมาตรา สิบหก มาบังคับโดยอนุโลม มาตรา ยี่สิบสอง การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมให้ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมเป็นผู้ร้องขอ ให้นายทะเบียนรับจดทะเบียนต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายให้ถ้อยคำว่าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งกฎหมายในเรื่องรับบุตรบุญธรรมดังที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้ว ถ้าปรากฏต่อนายทะเบียนว่าการ มิได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ว่านั้น หรือถ้อยคำที่ได้ให้ไว้ไม่เป็นความจริงห้ามมิให้รับจดทะเบียน ถ้านายทะเบียนไม่ยอมรับจดทะเบียนการรับบุตรบุญธรรมผู้ร้องขอจดทะเบียนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะยื่นคำร้องต่อศาลก็ได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลเมื่อศาลไต่สวนได้ความว่าการได้เป็นไปตามเงื่อนไขแห่ง กฎหมายครบถ้วนแล้ว ก็ให้ศาลมีคำสั่งไปให้รับจดทะเบียน มาตรา ยี่สิบสาม การจดทะเบียนเลิกรับบุตรบุญธรรมโดยความตกลงนั้นให้นายทะเบียนรับจดเมื่อทั้งสองฝ่ายร้องขอ ถ้าศาลพิพากษาให้เพิกถอนหรือเลิกการรับบุตรบุญธรรมให้นำมาตรา สิบหก มาบังคับโดยอนุโลม มาตรา ยี่สิบสี่ ถ้าสามีภริยาซึ่งได้ทำการสมรสกันโดยสมบูรณ์ก่อนวันใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับห้าร้องขอให้บันทึกฐานะของภริยาตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติให้ใช้บทบัญญัติบับห้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ให้นายทะเบียนบันทึกไว้ในทะเบียนมาตรา ยี่สิบห้า ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีหน้าที่รักษาการเท่าที่เกี่ยวกับกระทรวงนั้นๆ ให้การเป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้และให้มีอำนาจออกกฎกระทรวงเพื่อการนั้นและกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมที่จะเรียกกฎกระทรวงนั้นเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ตามมติคณะรัฐมนตรี นิติศาสตร์ไพศาล รัฐมนตรี พระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัวฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัวฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ เนื่องจากมาตรา หนึ่งพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์ในการจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ได้ถูกแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ สิบ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงสมควรแก้ไขวิธีปฏิบัติในการจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายในมาตรา สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัว พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ให้สอดคล้องกับการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังกล่าวด้วย จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้